ไม่ครับคุณพ่อ ผมอยากใช้ชีวิตเหมือนนก ที่โบยบินอย่างอิสระ เพราะผมเบื่อสังคมแห่งการแย่งชิง ที่มีแต่ความเห็นแก่ตัว
คุณจุ๋มครับคุณจุ๋ม ผมยังไม่ได้กินข้าวเลยนะครับ แวะซื้อมาม่าที่เซเว่นก็ยังดี
โอ้ย วันนี้เป็นวันสำคัญ เราต้องเชือดบริษัท แอล เอฟ ที ให้ได้
ก็ได้ครับ
เดี๋ยวถ้าผมเบื่อชีวิตอิสระ ผมก็กลับเองนะครับคุณพ่อ แค่นี้นะครับ
คุณจุ๋มคะคุณจุ๋ม ดูไอ้คนจรจัดนั่นสิ มันมานั่งข้างรถหรูใครก็ไม่รู้ค่ะ
จริงด้วย แหม เห็นแล้วมันคันไม้คันมือ
คุณจุ๋มครับ ผมว่าถ้าเจ้าของรถมาเจอ คงไม่โอเคแน่
หนูว่าเรามาทำความดีช่วยเหลือสังคมกันดีกว่าค่ะ
อืม เดี๋ยวถ่ายคลิปไว้ด้วยนะ
ๆ ได้เลยครับคุณจุ๋ม
บีม Attack
Yes sir.
มีอะไรเหรอครับ
วันนี้นะคะ เราจะมาช่วยเหลือสังคมกันค่ะ ไปออกไปไปไป
นั่นมันคนที่เราจะมาคุยงานด้วยนี่คะ
ใช่ ทั้งสามบริษัทเลย คุณเดี่ยวจากบริษัท ซี วี เอ็ม คุณบีมจากบริษัท แอล เค ที และนี่คุณจุ๋มจากบริษัทจิตรชื่นฤทัยซัพพลาย น่ากลัวน่ากลัวทั้งนั้นเลย
ผมผิดอะไรครับ ทำไมต้องทำผมถึงขนาดนี้
ก็แกจะมาขโมยรถหรูน่ะสิ ดีนะ ที่ซุปเปอร์ฮีโร่อย่างพวกฉันมาทัน
บีม คะ Attack
Yes sir.
คุณทำอะไรเนี่ย
อย่าค่ะคุณออม
ทำความดีนี่ มันมีความสุขจริงๆเลยนะ
ค่ะคุณจุ๋ม
นี่ขนาดคนจรจัดยังเละขนาดนี้ แล้วเราจะไปเหลือเหรอฟ้า
ป่ะ เราไปหาอะไรบันเทิงบันเทิงทำกันต่อดีกว่า
ครับ คุณจุ๋ม
ขอบคุณครับ
ไม่เป็นไร ทำไมเขาถึงทำกับคุณขนาดนี้หรอ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน อาจจะเป็นคราวเคราะห์ของผมก็ได้ครับ
ฟ้า เอาของให้เขาไป
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ไปก่อนนะ
ขอให้โชคดีนะครับ
ของผมหนี้สามล้านสองใช้หนี้มาแล้วห้าแสนครับ
อืม แล้วของบีมล่ะ
ของหนูหนี้สองล้านใช้หนี้มาแล้วห้าแสนเหมือนกันค่ะ
ส่วนของฉันหนี้เจ็ดล้านใช้หนี้มาแล้วหนึ่งล้านถ้ารวมกันแล้วก็สามารถยึดบริษัทมันได้
ครับ
ค่ะ
ขออนุญาตค่ะ
มีข่าวดีกับข่าวร้ายพวกเธอจะฟังข่าวไหนก่อน
ขอฟังข่าวดีก่อนแล้วกันค่ะ
ไม่มี มีแต่ข่าวร้าย และข่าวร้ายก็คือ บริษัทเธอต้องโดนยึด
ได้ไงคะ คุณจุ๋มคะ หนูใช้หนี้พวกคุณทุกเดือนนะคะ
ที่ใช้หนี้มันแค่เศษเสี้ยวของดอกเบี้ย
ใช่ ยอดหนี้ทบต้นทบดอก สามบริษัทรวมกันเป็นเงินห้าสิบล้าน
แบบนี้มันโกงกันนี่ใครบอกว่าโกงถ้าไม่มีเงินมาชดใช้ก็โดนยึดบริษัทฉันไม่ยอม
ไม่เอาจะทำไม
จะทำไมล่ะ
ฉันขอพักการประชุมแล้วบ่ายค่อยมาประชุมกันต่อ
กินน่าอร่อยจังเลยเนาะ
อ้าว คุณนั่นเอง กินด้วยกันไหมครับ ยังเหลืออีกสองไม้
กินเลย ตอนนี้พวกเรากินไม่ลง
อ้าว เป็นเพราะว่าผมกินตะกาตะกามเหรอครับ
ไม่เกี่ยวกับนายหรอก พอดีบริษัทฉันกำลังจะโดนยึด
โดนยึด
ใช่ ก็สามคนเมื่อเช้าแหละ เขารวมหัวกันจะยึดบริษัทคุณออม ถ้าคุณออมหาเงินห้าสิบล้านมาใช้หนี้ไม่ได้ บริษัทของคุณออมก็จะต้องโดนยึด
ฮัลโหลค่ะ ได้ค่ะ ฟ้า คุณจุ๋มเรียกแล้ว
ค่ะ ได้ค่ะคุณออม
ไปก่อนนะ
ครับ โชคดีนะครับ คุณพ่อครับ ผมพร้อมจะกลับไปทำงานแล้วครับ ครับ สวัสดีครับคุณพ่อ ได้เวลาต้องมาช่วยคนและเพื่อนยาก
อ้าว สรุปเงินห้าสิบล้านจะโอนเลยไหม สแกนจ่ายก็ได้นะ
หนูไม่มีเงินขนาดนั้นหรอกค่ะ
อ้าว แบบนี้เธอก็เอาบริษัทของเธอใส่ตะกร้ามาให้พวกฉันได้เลยนะ
ไม่ต้องตัดนะ เดี๋ยวพวกฉันแบ่งกันเอง
สรุป ถ้านับหนึ่งถึงสามไม่มีเงินมาวาง ฉันยึดเลยนะ
คุณจุ๋มคะ หนูขอความเมตตา
คุณออม
แล้วเธอคิดว่าหน้าอย่างฉัน มีความเมตตาเหรอ <laughs> หนึ่ง
ยังไงก็ได้ ให้หนูผ่อนสองเท่าหนูก็ยอม
สอง โอกาสมันเหลือน้อยแล้วนะ จะสามเลยดีไหมนะ สองนิด สองหน่อย สองน้อย เอาล่ะ ก่อนจะนับสาม เธอเอาเอกสารไปเซ็นก่อนแล้วกัน บีม เดี๋ยว
ค่ะ
ครับ
ฟ้า ตรวจเอกสารหน่อย
ได้ค่ะคุณออม
อะไรเหรอฟ้า
สองคนนี้เขานามสกุลจิตรชื่นฤทัยค่ะคุณออม
<laughs> ถูกต้อง พวกเราคือแม่ลูกกัน
ที่แท้ พวกคุณก็วางแผนยึดบริษัทฉัน
รู้ มันก็สายไปเสียแล้ว ฉันจะนับสามแล้วนะ
ถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง ขอให้ช่วยลูกช้างด้วยเถิด
สาม
ขอเลขที่บัญชีด้วยครับ
นี่นายที่ฉันให้ไก่ย่างนี่
นี่แกเป็นใคร
ผมเป็นใครไม่สำคัญ แต่ผมมีเงินใช้หนี้แทนพวกเขาก็แล้วกัน
นี่ นาย เงินตั้งห้าสิบล้านเลยนะ นายจะเอามาจากไหน
ดี ถ้าแกไม่ได้พูดเล่นก็โอนมา
ผมเปลี่ยนใจแล้ว
สวัสดีค่ะคุณจิรายุ
คุณวันช่วยเช็คสถานะบริษัท ซี วี เอ็ม แอล เค ที จิตรชื่อฤทัยซัพพลายให้ผมหน่อยสิ ถ้าผมจะซื้อทั้งสามบริษัทนี้ต้องใช้งบเท่าไหร่
ได้ค่ะคุณจิรายุ
คุณแม่ คุณวันใช่เลขาของท่านดรดนัยหรือเปล่าคะ
ใช่ลูก หรือว่าคนนี้เขาจะเป็น
คุณจิรายุ ลูกชายของท่านดรดนัย
ได้ข้อมูลแล้วค่ะ สามบริษัทนี้เป็นลูกหนี้เรา ค้างชำระมาสามเดือน ถ้าจะซื้อ ใช้งบแค่สามแสนห้าค่ะ
โอนเงินไปให้พวกเขาได้เลยนะครับ ผมซื้อ ขอบคุณครับ
คุณแม่ ของจริงหรือเปล่าคะ เงินเข้าแล้ว ของจริงลูก
ตอนนี้ผมเป็นเจ้าของทั้งสามบริษัทแล้วหนี้สินทั้งหมดของเราถือว่าหายครับ
ขอบคุณค่ะ คุณแม่คะ หนี้สินก็ไม่ได้แถมบริษัทก็ยังโดนยึดอีก แล้วเราจะทำยังไงกันดีคะ
แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันลูก
นี่แหละนะที่เขาว่า สิ่งที่ต้องทำคือความดี สิ่งที่ต้องมีคือคุณธรรม และสิ่งที่ต้องจำคือบุญคุณ เกิดเป็นคนอย่าเนรคุณคน
นี่ค่ะการ์ดงานแต่งของลูกชายดิฉัน
ขอแสดงความยินดีกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะท่าน
เดี๋ยวงานแต่งผมไปแน่นอนนะครับ แล้วก็จะเอาเอกสารสัญญาไปเซ็นด้วย
โอ้ยขอบคุณค่ะท่าน ทั้งเจ็ดงานเลยใช่ไหมคะ
ได้ครับ จะพยายามทำให้ทันนะครับ เพื่อเป็นของขวัญของเจ้าบ่าวเจ้าสาว
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
งั้นถ้าไม่มีอะไรแล้ว ดิฉันไม่รบกวนเวลาท่านนะคะ ขอตัวก่อนนะคะ
ได้ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีลูก
ไปเร็วๆถ่ายรูปกันเร็ว
บีมกล้องนี้ดีกว่า
ได้ได้
แม่ด้วยแม่ด้วยกล้องไหนดีกล้องไหนดี
กล้องนี้ค่ะ น่ารักมากเลยค่ะคุณแม่
เฮ้ยเดียว
มิว
คุณแม่สวัสดีครับ
สวัสดีลูก
ขอให้มีความสุขมากๆนะเพื่อน บีมคุมเดี่ยวให้อยู่นะมันชอบเจ้าชู้
ไม่ต้องห่วงหรอก
โหมิวไม่ได้เจอกันสิบปียังเหมือนเดิมเลยนะ
ล้อเล่น
ขึ้นไปหาอะไรทานข้างบนได้เลยนะ
ครับคุณแม่ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันนะ
ท่านประเสริฐสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีลูก ขอให้มีความสุขมากๆนะลูก
ขอบคุณครับ
มีเหย้ามีเรือนแล้วอย่าทำอะไรที่ผิดศีลธรรมนะลูก
ครับท่าน
ท่านคะเรียนเชิญข้างบนได้เลยนะคะ
อ๋อเดี๋ยวผมต้องไปประชุมที่ออฟฟิศก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาใหม่ พร้อมกับหนังสือสัญญาทั้งเจ็ดฉบับ
ได้ค่ะได้
เดี๋ยวผมมานะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีลูก
ที่นี่แหละลูก ที่พ่อของหนู กำลังจะมีความสุข
หนู หนูเป็นอะไรหรือเปล่าลูก
ขอบคุณค่ะ
ไปหาหมอไหมลูก
ไม่ต้องค่ะ หนูไม่ได้เป็นอะไร หนูแค่มีอาการแพ้ท้อง
อ๋อไม่เป็นอะไรก็ดีแล้วลูกลุงไปก่อนนะ
ค่ะ คุณลุงคะ คุณลุงทำกระเป๋าตังค์ตกหรือเปล่าคะ
อ๋อ
นี่ของคุณลุงใช่ไหมคะ
ใช่ด้วยลูก ขอบใจมากนะลูก ลุงจะตอบแทนหนูยังไงดี
ไม่ต้องหรอกค่ะหนูขอตัวก่อนนะคะ
เออหนูเดี๋ยวหนู หนู
เดี๋ยวแม่ไปเข้าห้องน้ำข้างบนก่อนนะลูก
ครับคุณแม่
ค่ะคุณแม่
อย่าลืมเติมหน้ากันด้วยล่ะเดี๋ยวแขกมาจะดูไม่สวย
ครับ
พี่เดียวเดี๋ยวบีมไปเติมหน้าก่อนนะ
จ้ะ
พี่เดียว เดียว พี่เดียว พี่เดียว พี่เดียว
เกิดอะไรขึ้นบีม ออม
พี่เดียว เชิญมันมาเหรอ
เปล่านะบีม
สมสู่ไม่เลือก มีลูกแล้วก็ยังไม่รู้จักพอ ขนาดหมา มันยังรักลูกของมันเลยนะพี่เดี่ยว
พี่เดียวเดี๋ยวแขกในงานก็ได้ยินหรอก
ออมกลับไปก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปคุยที่อื่น
ที่อื่นเหรอ ที่ไหน โทรศัพท์ก็ไม่รับ ไลน์ก็ไม่อ่าน ข้อความก็บล็อก แล้วจะให้ไปคุยกันที่ไหน ตอนไหน
ออม พี่ไหว้ล่ะอย่าทำลายงานเราเลย
ทำลายเหรอ แล้วที่ออมกับลูกล่ะทำไมไม่คิดบ้าง
เกิดอะไรขึ้นลูก
คุณแม่
ออมเธอมาได้ยังไงเนี่ย
นี่ คุณแม่รู้ รู้เห็นกับพี่เดี่ยวเหรอคะ
ก็ลูกชายฉันแต่งงานทำไมฉันจะไม่รู้ล่ะ
เด็กในท้องของออม ลูกของพี่เดี่ยว เขาคือหลานของคุณแม่นะคะ
อย่าฉันไม่สนใจหรอก เพราะว่ายังไง หนูบีมเขาก็ต้องมีทายาทให้ฉันอยู่แล้ว <laughs>
บีม เธอเคยเป็นเพื่อนรักฉันนะ เธอทำแบบนี้ ไม่ละอายใจบ้างเหรอ
ฉันทำอะไรออม ฉันแค่แต่งงานกับแฟนฉันมันผิดตรงไหน
แต่มันคือเมียน้อยนะบีม
ตรงไหน เธอไม่ได้จดทะเบียนนะออมแล้วอย่ามาอ้างว่าเธอมาก่อน เพราะมาก่อนมาหลังมันไม่สำคัญ มันสำคัญตรงที่ ใคร เป็นปัจจุบัน
บีม ฉันขอเตือน ในฐานะที่เราเป็นผู้หญิงด้วยกัน
โอ้ย จะมาแพร่มอะไรนักหนาออกไป เดี๋ยวแขกในงานก็จะตกใจกันหมด
ทำไมคะ คุณแม่กลัวว่าคนอื่นจะรู้ ว่าครอบครัวคุณแม่มันไม่มีศีลธรรม อย่างนั้นเหรอคะ
หยุดนะออม อย่ามาก้าวร้าวกับคุณแม่ผมนะ ถ้าจะโทษ ก็ต้องโทษคุณพ่อของเธอที่ดันล้มละลาย หมดตัว
นี่ ที่พี่เดี่ยวกับคุณแม่ผลักใส่ออมเพราะเรื่องนี้เหรอคะ
ใช่ ครอบครัวจิตรชื่อฤทัยของฉันสะกดคำว่าศีลธรรมไม่เป็นหรอกนะ ฉันได้งานของท่านประเสริฐเจ็ดงานมูลค่าหลายร้อยล้าน โดยที่มีครอบครัวของหนูบีมมารับช่วงต่ออีกทีหนึ่ง เกื้อผลประโยชน์ซึ่งกันและกัน นี่แหละ ที่ครอบครัวจิตรชื่นฤทัยของฉันเป็นอยู่
แต่ถ้าเธอจะฟ้องร้องฉันในข้อหาเป็นเมียน้อย ก็ตามสบายนะ เพราะถ้าฉันแต่งงานเสร็จ ฉันก็จะจดทะเบียนกับพี่เดี่ยว ฉันก็จะได้สถานะเมียหลวง เชิญเธอไปฟ้องได้เลย
ฉันไม่ฟ้องหรอก ฉันแค่จะขอความยุติธรรม จากคุณแม่
ความยุติธรรม ฉันไม่เชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมหรอกนะ เพราะว่ามัน ไม่มีอยู่จริง
คุณแม่
ผมว่าไม่ใช่หรอก
ท่านประเสริฐ
กรรมไม่เคยละเว้นใคร บุญหรือบาปเมื่อไหร่ก็ตามที่เหตุปัจจัยถึงพร้อม บุญและบาปก็พร้อมจะส่งผลทันที จงจำเอาไว้ กฎแห่งกรรม ยุติธรรมเสมอ
พี่เดียว
คุณแม่ท่านหมายความว่าไงครับ
นั่นน่ะสิคะ หมายความว่ายังไงคะท่าน
หมายความว่า ศีลธรรมต้องนำสังคม ผมขอยกเลิกงานทั้งหมดกับครอบครัวคุณ
ไม่นะคะท่านครอบครัวเราเป็นคนดีไม่ได้เป็นอย่างที่ท่านเห็นนะคะ
ใช่ค่ะท่าน
ให้โอกาสครอบครัวเราอีกสักครั้งนะครับท่าน
หนูจะติดรถไปข้างนอกไหมลุงกำลังจะกลับพอดีเลย
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ท่านคะท่านคะท่านคะท่าน คุณแม่คุณแม่คะ ครอบครัวเราทำไมชอบโดนฟ้ากลั่นแกล้ง
นั่นน่ะสิคะคุณแม่
นั่นน่ะสิครับ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บ